เดียวกันในระดับน้ำในแม่น้ำปิงเชียงใหม่นะครับที่ล้นตลิ่งได้ลดลงสู่ภาวะปกติแล้วครับแต่ยังมีน้ำท่วมยังท่วมบ้านเรือนของประชาชนในที่ลุ่มต่ำหลายหลังและโรงเลี้ยงสัตว์ยังถูกน้ำท่วมสูงไก่ตายไม่ต่ำกว่า 40 ตัวครับ นายอภิชาติเหมือนมนัสนายอำเภอเมืองเชียงใหม่พร้อมด้วยนายภาวิทย์บุญชละรองนายกเทศมนตรีตำบลสันผีเสื้อเข้าให้การช่วยเหลือครอบครัวของชาวบ้านหมู่บ้านต้าร้องขี้ควายตำบลสันผีเสื้อที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มติดกับลำน้ำปิงจนถูกมวลน้ำปิงล้นตลิ่งท่วมขังบ้านระดับน้ำสูงกว่า 1 เมตรล่าสุดครับระดับน้ำลดลงต่ำกว่าตลิ่งแล้วแต่ยังคงท่วมขังบ้านของนายสวรรค์สุริยาสุขระดับน้ำยังท่วมชั้นล่างสูงไม่ต่ำกว่า 30 เซนติเมตรและเต็มไปด้วยโคลนยังไม่สามารถลงมาชั้นล่างได้ต้องอาศัยอยู่แต่ชั้นบนและยังต้องพายเรือเข้าออกส่วนคอกเลี้ยงหมูเลี้ยงวัวและโรงเลี้ยงไก่ของนายจันทร์ซ้ายผลระดับน้ำยังท่วมขังสูงกว่า 1 เมตรและต้องย้ายหมูและวัวไปเลี้ยงที่สูงส่วนไก่ที่เลี้ยงไว้ขณะนี้จมน้ำตายไม่ต่ำกว่า 40 ตัวครับและนอกจากนั้นยังมีครอบครัวอีก 2 ครอบครัวมีผู้ป่วยติดเตียงต้องไปอาศัยนอนในคอกหมูและโรงเลี้ยงจิ้งหรีดของชุมชนเศรษฐกิจพอเพียงของหมู่บ้านแทนครับ
โดยท่านนายอำเภอก็ได้นำเอาผ้าอ้อมสำเร็จรูปและถุงยางชีพไปมอบให้นะคะ พร้อมกับเงินอีกจำนวนหนึ่งเพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ส่วนทางเทศบาลตำบลสันผีเสื้อก็จะนำเครื่องสูบน้ำไปติดตั้งสูบน้ำที่ขังออก และนำรถดับเพลิงพร้อมจิตอาสาเข้าไปช่วยล้างทำความสะอาด ขณะที่ระดับน้ำในแม่น้ำปิงบริเวณจุดวัดP1เชิงสะพานนวรัตน์ในตัวเมืองเชียงใหม่ ขณะนี้ระดับน้ำลดลงเหลือ 2.45 เมตร ต่ำกว่าตลิ่ง 1.25 เมตร ซึ่งถือว่าเข้าสู่ภาวะปกติแล้วค่ะ